เทศกาลคเณศจตุรถี 1 ปีมีเพียง 1 ครั้ง ศรัทธาของพระองค์ไผที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ใจหวังด้วยเทอญ โอม Welovetogo สวัสดีเจ้า เนื่องในเทศกาลคเณศจตุรถีในปีนี้ ทางทีมงาน Welovetogo จะพาทุกท่านมาไหว้ขอพรพระพิฆเนศที่นี่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ครั้งแรกเมื่อมาถึงขอให้ท่านเคาะระฆังก่อนหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเข้าไปจุดกำยาน ค่าดอกไม้ธูปเทียนสามารถบริจาคได้ตามจิตศรัทธานะเจ้า ตั้งหน้านี้เป็นเหมือนจุดที่ควรเข้ามาขอพรก่อนที่จะเข้าไปชมความสวยงามด้านใน และยังมีชุดถวายบูชาให้บริการตัวนะเจ้า เมื่อเข้ามาด้านในนี้แล้วก็จะมีผู้นำสวดมนต์ขอพรให้เฮาตวย
Om Shanti Shanti Shanti.
เมื่อไหว้องค์พระพิฆเนศที่เป็นองค์ประถมบูชาแล้ว ก็ออกมาไหว้ขอพรต่อทางด้านนอกนะเจ้า เทวรูปขององค์พระศิวะที่นั่งอยู่ปืนห่มไม้ ดูแล้วมีความขลัง ความสวยงามอย่างที่บอกบ่ถูกเลย เสร็จจากไหว้ด้านหน้าแล้ว เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมความสวยงามของตังในต่อกันเจ้า ถัดเข้ามาด้านในแหมน้อย เฮาก็จะมาเจอเทวรูปขององค์พระพิฆเนศ ดูจากบรรยากาศโดยรอบของพิพิธภัณฑ์แล้ว สัมผัสได้ถึงความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็พลังงานดีๆที่มอบมาให้เฮา จากนั้นก็เข้าไปโซนด้านในกันต่อเลยเจ้า บรรยากาศบริเวณนี้มีความเขียว ความชุ่มชื้น นั่งเล่นอยู่บริเวณนี้สักกำ รู้สึกสดชื่น แล้วก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจ อาคารที่ท่านกำลังเห็น เป็นอาคารที่ใจ๊สำหรับจัดแสดงองค์เทวรูปขององค์พระพิฆเนศในปางต่างๆ รวมถึงใจ๊สำหรับทำพิธีการ และยังมีองค์เทวรูปขององค์พระพิฆเนศให้เฮาได้เช่าบูชาตวยนะเจ้า เดี๋ยวตังทีมงานจะพาทุกท่านไปชมดูด้านในกันเลยเจ้า ภายในพิพิธภัณฑ์มีองค์เทวรูปจัดแสดงมากกว่าถึง 3,000 องค์ ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีศิลปะความสวยงามที่บ่เหมือนกัน ที่ทางทีมงานได้เสนอให้ท่านดูเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าอยากเห็นความสวยงามต้องลองมาผ่อองค์จริง ที่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศดอยหล่อเจียงใหม่เจ้า ชมความสวยงามขององค์เทวรูปกันเรียบร้อยแล้ว แม่ๆท่านไหนที่เป็นสายโซเชียล ก็สามารถมาเจ้าชุดสาหลีถ่ายรูป ชม แชะแชร์กันได้นะเจ้า ทางพิพิธภัณฑ์มีชุดสาหลีฮื้อเจ้า ตกคนละ 100-200 บาทเต้าอั้น แต่งตัวเสร็จแล้วก็ไปหามุมงามๆถ่ายรูปกันได้เลย เดี๋ยวน้องจะเอารูปมาแปะฝากฮื้อดู สามารถไปตามถ่ายกันได้เลยนะเจ้า ความสวยงามยังบ่หมดเพียงเต้าอี้นะเจ้า ส่วนที่ท่านเห็นเป็นความสวยงามของโซนชั้น 2 ของอาคาร ตรงนี้จะจัดแสดงของเก่าวินเทจ ข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณ และองค์พระพิฆเนศในอิริยาบถต่างๆ
เจ้าเทวรูปที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตังหลังของน้องนี้นะเจ้าก็จะเป็นพิธีการจำลองของพิธีสยุมพรขององค์พระพิฆเนศหรือว่าพิธีแต่งงานขององค์พระพิฆเนศเจ้า เทวรูปทั้งสองที่ยืนอยู่ข้างพระองค์ก็คือพระชายาของพระองค์นะเจ้า อันนี้คือพระชายาสิทธิ ส่วนพระองค์นี้คือพระชายาพุทธิเจ้า